ครับสวัสดีครับวันนี้พี่กำธรก็จะมาแนะนำนักตกปลาของดีนะครับเมื่อกี้เพิ่งไปออกไปเอาใบไปรษณีย์มานะครับก็คือเป็นเหยื่อของน้าบอมหันษานะครับเนี่ยส่งมาที่พี่กำธรนะครับอ่า อ่าถามว่าเหยื่อดีไหมอ่าต้องบอกก่อนนะของบอมหันษานี่เหยื่อดีนะเป็นผู้ผลิตโมน โมนของประเทศไทยด้วยนะ อ่าต้องบอกก่อนใครสนใจก็สั่งไปได้นะ อ่า เฟซบุ๊ก ก็บอมหันษานะ อ่าบอกก็นะครับอ่าของดีเลยเดี๋ยวพี่กำธรจะแกะให้ดูนะ เนี่ย เนี่ย เหยื่อของน้าบอมหันษานะพี่กำธรนะชอบตกปลาเหมือนกันเนี่ยผมจะก็เอาจะมาอย่างนี้เนี่ยอันนี้ตัวเก่าของน้าบอมนะไอ้สายช็อคนี่สามสิบปอนด์นะแล้วก็มีตะกั่วหัวหมวกนะแล้วก็มีพี่กำธรก็จะผูกคลิปอันหนึ่งนะนี่ไว้ข้างหน้านะแล้วก็นี่นะครับเบ็ดก็ อ่าเบ็ดเนี่ยนะตัวสองโอนะเนี่ยไว้เกี่ยวเกี่ยวไอ้เนี่ยนะอันนี้ของเก่านะ อันนี้ผมชอบเอาเอาของน้าบอมมาตีใต้น้ำนะต้องบอกก่อนนะ มันตีแล้วกัดดีเพราะว่าอ่าต้องบอกก่อนนะไอเหยื่อประเภทเนี้ยมันเป้าใหญ่เวลาเป้าใหญ่ปลาช่อนมันจะกัดดีครับอ่าต้องบอกก่อนเนี่ยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มาขี้โม้เราของพี่กำธรแน่นอน ต้องบอกก่อนนะผมรีวิวอะไรของใครเนี่ยแม่งสุดยอดทุกที อันนี้อ่าเนี่ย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  นี่ครับเหยื่อของน้าบอมหันษาเนี่ยครับเนี่ยจะเป็นเหยื่ออย่างนี้เลยครับคุณภาพดีครับต้องบอกก่อนนะครับ เนี่ยเนี่ยดูสีสันของน้าบอมครับเนี่ยดู สีสันหวานเจี๊ยบเนี่ยอ่าเนี่ยสีเขียวกากเพชรเนี่ยเป็นไง เนี่ยแล้วก็เนี่ยดูสีขาวเนี่ยสั่งมาสดๆแล้วเนี่ย รีวิวให้เขาด้วยเนี่ยแล้วก็อีกสองสีก็จะเป็น สีส้มอ่า ที่จริงก็มีหลายสีนะต้องติดต่อไปนะครับเหยื่อของหันษาพี่กำธรแนะนำนะคนขายไฮโลระดับประเทศกล้ารับประกันและการันตีนะครับอ่าส่วนพี่กำธรนะ ชอบสีไหนครับเนี่ยผมจะชอบสีขาวขาวกากเพชรเนี่ยกับสีเขียวเนี่ยครับอ่าสองสีเนี่ยนะถ้าผมเป็นนักตกปลานะก็คือแน่นอนนะสองสีเนี่ยก็จะเห็นได้นะครับอ่าฝากฝากอุดหนุนน้าบอมหันษาด้วยครับเหยื่อดีของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับอ่าบอกกันนะพี่กำธรคนขายไฮโลใน YouTube กล้ารับประกันนะครับอ่า เนี่ย หรือ อยากจะสั่งโมนผลิตเหยื่อปลอมก็สั่งที่น้าบอมหันษาได้นะครับเข้าไปดูทาง Facebook ก็บอมหันษาครับอ่าต้องบอกกันนะครับเขามีเบอร์โทรเข้าไปหาค้นได้เลย อ่าอันนี้ผมก็บอกว่านะครับถ้าเหยื่อมาถึงผมก็จะรีวิวให้ครับอ่าเนี่ย อันนี้ของดีนะครับเนี่ยต้องของดีนะครับต้องบอกของดีของจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่าอ่าของน้าบอมหันษาครับต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวผมจะอ่านนะฮะอ่า อ่าน้าบอมหันษานะครับ อ่าจังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่าต้องบอกก่อนนะครับของน้าบอมเนี่ยอยู่จังหวัดสุรินทร์นะ อ่าของธีระวัดพิพัฒน์ภูลสิรินะครับ อ่าจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่า หรือเรียกอย่างว่านักบอมหันษาฝากไปด้วยพี่กำธรฝากไปด้วยครับเหยื่อหันษาครับเนี่ยของดี ของดีนะครับต้องบอกก่อนนะครับเหยื่อหรรษาของนักบอมหรรษานะครับคิดจะตีเหยื่อปลอมต้องนักบอมหรรษานะครับอ่าเหยื่อดีๆนะครับคุณภาพดีนะครับที่กำธรกล้าการันตีแล้วก็รับประกันนะครับถ้าผมพูดอะไรผมเป็นคนพูดจริงนะครับอ่าบอกไว้ก่อนครับอ่าฝากไว้ด้วยนะครับใครตกนักตกปลาหรือมีลูกมีหลานตกปลาก็สั่งไปได้เลยนะครับที่น้าบอมหรรษาครับอ่าพิมพ์ทอนไปแล้วครับฝากด้วยนะครับเหยื่อหรรษาของดีนะของนักตกปลา